สวัสดีครับ Dr. Team Slender Expert นะครับผม วันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ 3 กฎเนี่ยที่ไม่ให้กลับไปอ้วนอีกนะครับผมนะครับกฎข้อที่1นะครับคือ sugar is toxin นะครับผมคือน้ำตาลเนี่ยเป็นยาพิษนะครับให้ท่องไว้ในใจนะครับว่าน้ำตาลเป็นยาพิษ น้ำตาลเป็นยาพิษนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินข้าวสวยนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นแป้งใช่ไหมครับแล้วพอเปลี่ยนเป็นแป้งปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลต่อ น้ำตาลเนี่ยเวลาเรากินไปมากๆนะครับมันอาจจะถูกเอาไปใช้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันด้วยดังนั้นจะทำให้รอบเอวเพื่อนๆนะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือน้ำตาลเนี่ยมันจะไปเกาะตามเซลล์ต่างๆนะครับทำให้เกิด receptor ตัวหนึ่งนะครับซึ่งช่างมันนะครับมันจะชื่ออะไรก็ช่างมันแต่รู้แค่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลามันไปเกาะตาม เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนะครับมันจะทำให้ เซลล์ในตำแหน่งนั้นเสื่อมลงนะครับเสื่อมลงเรื่อยๆดังนั้นที่เรากินข้าวกินแป้งหรือกินน้ำตาลมากขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องหลายๆปีนะครับมันจะทำให้เราแก่ลงนะครับแก่ลงตรงไหนบ้างครับก็คือมีริ้วรอยนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆหัวล้านนะครับอาจจะทำให้เราผมหงอกขึ้นเร็วขึ้นนะครับอาจจะทำให้เรา มีริ้วรอยมากขึ้นนะครับผมนะครับแล้วก็บางคนจะไตเสื่อมด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่า มีการทดลองไหนไหมนะครับที่พิสูจน์ได้นะครับผมมีผลการทดลองนะครับเดี๋ยวดูลิงก์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับลิงก์นั้นจะบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทาน อาหารที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตติดต่อกันนะครับตัวกรวยไตจะเสื่อมเร็วกว่าคนที่ทานกลุ่มคาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงคือ คนที่ทาน กลุ่มคาร์โบไฮเดรตมากๆนะครับจะทำให้ แก่เร็วนะครับแต่เราคงทำการทดลองในคนไม่ได้เราเลยทำการทดลองในลิงนะครับลองดูในลิงก์นะครับแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้นนะครับผมเนาะดังนั้นถ้าเกิดเรามีความคิดว่า sugar is toxin นะครับหรือน้ำตาลเนี่ยเป็นยาพิษเราจำเรื่องนี้ไปนะครับมันจะเข้าไปแทนที่นะครับความเชื่อเก่าๆนะครับแล้วทำให้เรานะครับมีกลไกในร่างกายที่เราจะหลีกเลี่ยงเลยอะไรก็ตามที่เป็นข้าวเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเราจะยังกินอยู่นะครับแต่ว่าเราจะกินน้อยลงเพราะว่าเราถูกแทนที่สมองด้วยความคิดนี้ดังนั้นกฎข้อที่1 sugar is toxin นะครับต้องจำไว้นะครับระลึกไว้เสมอเลยนะครับนอกจากเพื่อนจะผอมลงนะครับหุ่นดีตลอดกาลแล้วไม่กลับมาอ้วนอีกนะครับเพื่อนจะไม่ผมร่วงนะครับเพื่อนจะไม่หัวล้านมากขึ้นนะครับ กฎข้อที่2นะครับก็คือ be the best version of you นะครับ be the best version of you คือให้คุณเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับเสมอนะครับดังนั้นผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดเรานะครับ คือเพื่อนๆนะครับพยายามที่จะ คิดเสมอว่าเราสามารถหล่อขึ้นได้ สวยขึ้นได้กว่านี้ หุ่นดีได้มากกว่านี้ fit and firm ได้มากกว่านี้นะครับ เมื่อเราคิดแต่เรื่องแบบนี้ครับ คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่ว่าเราจินตนาการว่าเราเป็นคนสุขภาพดี เป็นคนที่หล่อมากขึ้น เป็นคนสวยมากขึ้น smart มากขึ้น ยืนเท่มากขึ้นนะครับผมทำอะไรก็ดูมั่นชีวิตก็จะมั่นใจมากขึ้น พอเรามั่นใจมากขึ้น ชีวิตเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะดึงดูดแต่คนดีๆ ดึงดูดสังคมดีๆ ดึงดูดแฟนดีๆนะครับ เข้ามานะครับเนาะ งั้น ถ้าสมองเรานะครับ ถูกจูนไว้เรียบร้อยว่าเราจะเป็น be the best version of you เสมอนะครับ เราจะเป็น best version ของเราเสมอนะครับ เรานะครับก็จะพยายามเลือกทานอาหารที่เป็น low carb เพราะเรารู้ว่าการทานอาหาร low carb จะทำให้เราไม่แก่ทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วเราจะเลือกอาหารที่มี high protein นะ เพราะอาหารที่มี high protein จะทำให้เพื่อนๆนะครับมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะ มีกล้ามเนื้อที่ดูเป็นมัดสวยงามนะครับ ไม่หย่อนคล้อยนะครับ มีกล้ามเนื้อที่ดูเต่งตึง แล้วก็ลดริ้วรอย ชะลอริ้วรอยที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย เพื่อนๆก็จะดึงดูดนะครับ แต่ อาหารที่เพื่อนๆคิดว่ามันจะทำให้เราสุขภาพดี แล้วเราก็จะไม่กลับไปอ้วนอีกเลยนะครับกฎข้อที่3นะครับ อย่ามีแฟนอ้วนนะครับ โอ้บางคนฟังแล้วแบบว่าอย่ามีแฟนอ้วนนะครับ มันเกี่ยวอะไรด้วย มันเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราลองนึกดูนะครับว่า คนที่ไม่ดูแลตัวเอง จนอ้วน เขา จะไม่รู้วิธีทำให้ผอมลง เด็ดขาดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยู่กับคนพวกนี้ คนพวกนี้จะทำให้คุณอ้วนขึ้นแน่นอนในอนาคต ดังนั้นถ้าคุณจะเลือกนะ เลือกแฟนที่ไม่อ้วน เลือกแฟนที่หุ่นดี เลือกแฟนที่เป็นคนดีนะครับ ไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นทั้งคนดีด้วย แล้วก็ดูดีจากภายนอกด้วยนะครับ ถ้าตอนนี้แฟนคุณอ้วนแล้ว แล้วคุณเปลี่ยนแฟนไม่ได้นะครับ คุณต้องครอบงำความคิดของเขานะครับ ให้เขาเข้าใจว่าอาหาร high protein กับ low carb คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วให้เขาค่อยๆผอมลงนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งนะครับ ถ้าเขาอ้วนครับ คุณต้องเหนื่อยที่จะดูแลเขา ถ้าเขาอ้วน คุณไปที่ไหนคุณก็จะอาย ถ้าเขาอ้วนนะครับ คุณก็จะไม่ค่อยภาคภูมิใจในตัวเขามากเท่าไหร่ ดังนั้น เป็นการช่วยเหลือตัวคุณเองนะครับ ในการที่คุณจะไม่ถูกล่อหลอกให้ผอมลง คุณต้องครอบงำความคิดของเขา ด้วยความคิดในแง่บวก ด้วยการจูนสมองนะว่าคุณจะเป็น be the best version แล้วคุณจะเป็นคนที่หุ่นดี แล้วก็มีแฟนเป็นคนหุ่นดีด้วยนะครับผม ดังนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณตอนที่คุณหุ่นดีและยังไม่มีแฟนนะครับ คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเกิดมี choice มาว่าเป็นคนอ้วนเท่านั้น คุณไม่ต้องสนใจนะครับ คุณต้องได้แฟนที่ดีนะครับ คุณต้องได้แฟนที่หุ่นดีและเป็นคนดีพร้อมๆกัน คุณอย่าเอาอะไรที่มันเป็นเกรดรองๆนะครับ การเลือก แฟนนะครับคุณต้องได้ the best ของแฟนคุณเท่านั้นได้แฟนที่ดีที่สุดเท่าที่คุณอยากได้แบบที่คุณจินตนาการไว้เท่านั้นต้องผอมต้องหุ่นดีต้องเป็นคนดีนะครับ เสมอนะครับดังนั้น3กฎนี้นะครับกฎแรกคือนะครับน้ำตาลเป็นยาพิษนะครับจำไว้นะครับ2คือคุณสามารถหล่อขึ้นสวยขึ้นแม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคุณจะหล่อขึ้นสวยขึ้นได้และ3นะครับ อย่ามีแฟนอ้วนหรืออย่าปล่อยให้แฟนคุณอ้วนเด็ดขาดนะครับผมแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ผอมหุ่นดี smart ตลอดกาลนะครับดูหน้าเด็กตลอดกาลเลยนะครับผมนะครับแล้ว นะครับพบกันโอกาสหน้านะครับรักกันเยอะๆนะครับมีสิ่งดีๆเหล่านี้ก็แบ่งปันนะครับให้กับคนรอบข้างบ้างครับสวัสดีครับ